Record
สำหรับมื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้ประมาณนี้ครับนี่ครับเบิ่งครับ อันนี้คือเขียดอีโมเด้อครับ
พ่อเป็นกับแก้ม
เฮา แม่นครับพ่อเป็นกับพ่อเป็นไปอีกแม่พ่อแม่พี่น้องแลนแม่พ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้อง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 
มาทันครับ มาทันครับไปแล้วกูบอกไหนเลยอยู่ทั้งนี้ ไปแล้วไปแล้ว มันเรียกลูกกูชาวะ
มึงว่าท่านมันดอก ไปอีกบ่
ไปเรื่อยครับไปเรื่อย ตะวันกูคือเก็บลายตัวอยู่เด็กคือได้เท่านั้นเดี๋ยวดิ กูเก็บลายก็10เมตรก็ได้หน่อยก็10อ่ะ ไหวเมียนเฮียอะไรไหว ว่าได้หลายอยู่เมียเขาก็มีเท่านั้นวะ
มันนอนอยู่ในน้ำ
ห้องสีผ้ากัน เก็บหอย เก็บหอยครับ โอ้หอยหลายวะ
มานี่มานี่ เอาไป เห็นไหมนี่
ไหนนะ
เรียบร้อยฮะ โอ้หลุดมันไม่หลุดครับไม่หลุด คั่วคั่วคั่ว หักกันแล้วเรียบร้อย เกียรติจะหน้ามันครับ เขียนโมเกียรติจะหน้าครับ
มันสิลง
ตากองงอกเสียแล้วนะฮะไม่รู้ไปเห็นอย่างมากนะ
มึงก็ว่า พ่อกินเรามาเนาะ
แล้วหาสเต็กของเขาเนี่ย3 ทุ่มครับ3 ทุ่มครึ่ง
หากับแก้มหากับแก้ม
เมื่อว่าที่โดดได้หนึ่งสังดึงน่ะเห็นว่า ดึงก็ตัวน้อยเขาอีปล่อยมันใหญ่ก่อนเขาบ่กินนะฮะนี่ตัวน้อยอีกตัวหนึ่งนะฮะนี่ตัวน้อยนะฮะตัวน้อย ไปครับ นี่เถอะวะ
มาเอาเกือบไม่อะไร
ครับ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 
เอาเกือบไม่เลย
ไปเล่นไหมไปเล่นไหมไปฟังบุญ
เยาว่า
เอา
ตอนแรกผมว่าสิปิดกล้องนะครับแต่ว่าตอนนี้ไอ้ฟุกเราเห็นเราก็เลยตากล้องเลยแล่นนำนะครับ นี่ครับแนวฮอได้สิประมาณนี้ครับ
ซ้ำอะไร
แม่นครับเราบอกว่าเราหาได้หลายกว่านี้แต่ว่าผมเห็นซ้ำนี่นะครับเพราะว่าผมถือมามันบ่โดดออกแน่นอนครับผม
เอา
หมดไม่ยอง
ถ้ายังขอบสา
นี่เกือบนี่เกือบ
เอาขึ้นได้หน่อยแถมไม่ใช่เบิด
อย่าว่าเด้อ
โอ้ยกูได้หลายกว่านี้ อันนี้จริงจังอันนี้จริงจัง
ได้สำนี้
ครบหลายตัวก็นี่ เยี่ยมอ่ะ
มันไปแล้ว
มันโดดไปแล้วนี่
เขียดเขียวสองตัวเลย
เอาไหมเอาไหม
มันสแต็กไม่ได้หรอกนี่เต็มอยู่นี่
มันงาม มันงาม ยิบให้คนเบิ่งจักตัวนี่
เอาพี่เอาพี่หมดมาหมดมา โอ้ยเห็นยังบุ
โอ้ยละว่าน้อนาง
หาไปเนาะ
ว้ายหก ถอยทับครับ